โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในรายการแกะกล่องเสี่ยงดวงนะเช่าพระมาหนึ่งกล่องนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่าจะมีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับและเพื่อนๆถ้าสนใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเป็นลิงก์แฟนเพจไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะก็ติดต่อมาได้นะครับถ้ามีมุมไปออกต่อหรือว่าอยากเช่าไปเก็บสะสมไปศึกษาเนี่ย คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะโอเคครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลยนะครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะ เริ่มแกะนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ เช่ามากองหนึ่งนะเดี๋ยวมาดูกัน ส่วนมากที่เช่ามาก็ชอบก็เช่านะเพื่อนๆชอบก็เช่า อาจจะไม่ใช่พระพื้นที่บ้างนะครับแต่ว่าถ้า สวยๆนี่ก็เช่านะครับเช่า แกะสวยๆนะ โอเคนะครับ แพ็คยังดีนะครับแพ็คดีมากนะ เนี่ยนี่นะใส่มาเวลอะไรมา ดีเลยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเค นกหมดนะเพื่อนๆไม่มีอะไรละ เพื่อแพ็คมาหลายชั้นเลยนะบาร์เบิล โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างนะ โอเคนะครับ โอเคเรามาดูพระกล้องกันก่อนนะครับพระกล้องเนี่ยก็แท้ดูง่ายนะเพื่อนๆแท้ดูง่ายก็เช่านะ ตัวนี้ แท้ดูง่ายทุกองค์นะครับ ปึ๊บ โอ้โห เหรียญนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับเพื่อนๆพระเนี่ย แล้วเก็บได้เพื่อนเก็บได้เช่ามาศึกษาบ้างมาเก็บไว้บ้างปล่อยออกต่อบ้างนะครับก็ มีความสุขนะครับมีความสุข เก็บพระนะแบบนี้ เยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆใช่ ก็เช่าเข้าเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆผมก็ศึกษาเรื่อยๆนะ เพราะว่าชอบนะครับทุกองค์เนี่ยที่เช่ามาคือชอบนะชอบ เช่าเลยนะครับ สมมติเพื่อนๆมีมุมไปออกต่อก็แบ่งได้นะเพื่อนๆเพราะว่าผมได้มาไม่แพงนะไม่แพง คือทั้งหมดยังไม่ถึงพันนะไม่ถึงพันนะเนี่ยทั้งหมดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเรามาไล่พระกล้องกันก่อนนะครับกล้องนี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับ นี่รูปหล่อสไตล์นี้นะ นี่นะครับ แบบนี้นะ ก็เทนะครับเพื่อนๆเท ทรงสวยด้วยนะ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แท้ดูง่ายนะหลวงปู่ทวดนะรูปหล่อเก็บได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะ ใช่ไหมไม่ใช่นะครับหรือใช่ แต่ท่านี้ท่าเอกลักษณ์ท่านนะครับจริงด้วยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ แต่ออกที่วัดคูบัวนะครับสวยงามมากนะครับแบบนี้ นี่ครับเป็นไงสวยนะปี37เป็นพระกล้องนะครับพระกล้องแบบนี้เก็บได้แน่นอนนะครับเพื่อนๆเป็นหลวงพ่อคูณด้วยแล้วนะครับเก็บได้นะครับอันนี้ นี่ครับ กล้องเดิมๆนะ ต่อมาก็เป็นพระ กล้องนะครับเป็นหลวงพ่อคูณอีกแล้วนะครับ ปี36นะเป็นเนื้อผงนะครับ มีมวลสารมีอะไรด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมมีมวลสาร อยู่ตามเนื้อพระนะ โอเคนะครับ ไป ก็ทุกองค์เนี่ยแท้นะครับแท้พระแท้ดูง่ายมาถึงองค์นี้นะครับเห็นไหม สวยงามนะครับสวยงามมาก วันนี้เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับหยิบให้ดู โอเคนะครับโอเคมาก นี่ครับเยอะสวยงามนะครับลึกคมชัดนะเต็มฟอร์มนะครับแบบนี้ แท้นะแท้ สวยด้วยนะ โอเคผ่านไปนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ เป็นผากล้องนะผากล้องดูง่ายนะวันนี้ โอเคนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูพระเหรียญบ้างนะพระเหรียญ มีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับอันนี้เป็น ครูบาศรีวิชัยนะครับแต่เป็นย้อนยุคนะแบบนี้ เป็นประมาณปี3กว่าแล้ววันนี้ ใช่ไหมปี30นะครับ จะสวยงามนะครับแบบนี้ โอเคครับไปต่อ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคุ้ม นี่ครับสวยมาก ปีไม่ลึกนะปี55นะครับแต่ทรงสวยมากแกะสวยนะครับแบบนี้ โอเคครับไป นี่อันนี้ก็สวย ปี38นะครับ หลวงพ่อสมบูรณ์ แบบนี้สวย นี่ครับ โอเคนะมาไปต่อ สำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญหันข้างนะครับ นี่ กระไดทองนะปี39นะครับเพื่อนๆ เนี่ย วัดแคสามเสน อันนี้ก็เทนะครับเท ดูง่ายนะกระไรแบบนี้นะครับ อันนี้เป็น เหรียญ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหรือเปล่านะ ปี31นะครับนี่ นะ เห็นไหมครับพระปีใกล้เคียงกันเนี่ย เห็นไหมสไตล์กระไลสไตล์ผิวเนี่ยใกล้เคียงกันเห็นไหมครับเขาจะเป็นกระไลทองชุบนิกเกิลมาก่อนแล้วก็ทำกระไลทองนะครับ ปี31 39เนี่ยก็ยังพอๆกันอยู่นะ เห็นไหมยุคเดียวกันนะครับ แบบนี้นะครับเราก็เช่ามาเปรียบเทียบเช่ามาดูเนื้อหาได้นะครับ วัดเทพศิรินทร์อันนี้ปี21นะครับมีความเก่ามีความแห้งนะครับเพื่อนๆคือแบบเนี้ยเพื่อนๆสามารถ ล้างได้นะครับแต่ไม่แนะนำนะสนิมสไตล์เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสนิมเขาเนี่ยจะ เกาะประมาณแค่ผิวเหรียญนะคืออันเนี้ย ถ้าล้างเนี่ยออกเลยนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงไว้นะครับซึ่งความธรรมชาติของพระแท้นะครับเพื่อเราจะได้นำมาศึกษาได้นะครับพระบางองค์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคัดให้สวยงามนะครับแบบนี้คือดูง่ายนะครับเพื่อนๆแบบนี้ โอเคนะครับไปต่อนะครับ สำหรับนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะนี่ครับ ปี38นะครับพิจิตร นี่ สวยนะสวย โอเค สำหรับ อันนี้เป็นพระลีลานะครับ วัดทุ่งกระพังโหมนะครับจังหวัดนครปฐมนะอันนี้ก็สวยงามนะ ทุ่งเศรษฐีนะครับอันนี้ โอเคอันนี้เป็นเต้านะครับหลวงตาแคลง เต่า ปี61นะปีไม่ลึกนะครับแต่ก็ ชอบนะสวยมากนะวันนี้ นี่เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ นี่เต็มฟอร์มมากนะสวยงาม สวยนะสวยวันนี้ มีโค้ดมีอะไรดีนะครับ ต่อมาครับ นี่เป็นเหรียญกระไลทองนะครับพระครูสอน เป็นปี36นะกระไลทอง ยังสวยอยู่เลยนะครับแบบนี้ โอเคมากๆนะครับ โอ้โหวันนี้แค่ข้างหลังก็ซึ้งแล้วเพื่อนดูดิสวยมากนะครับ ด้านหน้าก็แกะสวยอีกต่างหากแบบนี้เก็บได้แน่นอนนะครับแบบนี้แกะสวยทั้งหน้าและหลังเลยนะเห็นไหม แกะโอ้โหสวยจริงๆนะครับแบบนี้ ต่อมาครับ อันนี้เป็นเหรียญแท้นะครับแท้แบบนี้ เป็นปี38นะครับ สวยงามนะพระครูทรง ต่อมาดูนะ เหรียญเนี่ยส่วนมากจะแท้นะครับอันนี้แท้นะ สระบุรีนะครับ สวยงามนะ คือเราก็เช่าๆเก็บไว้เพื่อนๆเราได้เขาแบ่งให้ไม่แพงเราก็ เช่าติดๆไว้ได้นะครับ อนาคตใครก็ไม่อาจรู้ได้นะแบบนี้เห็นไหมสวยงามนะครับพระเมืองกาญนะ ว่าติดๆไว้ติดๆไว้นะครับสวยงามด้วยแกะสวยเลยนะ เช่ามาเราก็ได้ศึกษาได้ด้วยนะ แล้วก็เก็บไว้ก็เพื่อจะมีอนาคตด้วยนะแต่ละองค์เราก็ไม่รู้หรอกครับเพื่อนๆว่าองค์ไหนจะ อนาคตจะเป็นอย่างไรนะจะแพงจะถูกเนี่ยแต่ว่าเราก็อาศัยว่าเราได้นำพระองค์นั้นเนี่ยมาศึกษาหาความรู้แล้วนะครับหรือว่าเราจะออกต่อก็ได้เพราะเราได้ศึกษาไปแล้วไงเพื่อนๆตรงนี้เราก็แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกเก็บหรือว่าเลือกที่จะปล่อยต่อออกไปนะครับแบ่งกันไปนะสำหรับผมนี่ก็แบ่งได้นะครับเพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็ คอมเมนต์หรือว่าทักมาที่แฟนเพจไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ FC นะครับที่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ ทักมาติดต่อขอแบ่งได้รับรองว่าไม่แพงอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆสนใจองค์ไหนเนี่ยเพราะว่า แต่ละองค์เนี่ยบางองค์เนี่ยไม่ใช่ผ่าพื้นที่ผมก็ ไม่รู้นะว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่เนี่ยเพื่อนๆไหวเท่าไหร่ก็ส่วนมาแล้วกันนะครับแบ่งได้แบ่งแน่นอนนะครับเพื่อนๆเพราะผมก็ได้มาไม่แพงนะ เราก็อยู่กันเป็นพี่เป็นน้องนะครับเพื่อนๆมีอะไรเราก็แบ่งปันกันนะ ต่อเลยนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อหนอมนะ เทนะครับแบบนี้โอ้โหเอาปากกาด้วยนะครับเทดูง่ายนะครับอันนี้สวยนะเห็นไหมสวยมากนะครับ ดูง่ายนะครับ ต่อมา นี่ครับเป็นเหรียญกระไรเงินหลวงพ่อดีนะครับแบบนี้ปี40เมืองกาญนะวัดบ้านยางนะครับ ไม่ค่อยเห็นเลยนะเหรียญเนี่ย แต่ก็สวยงามเก็บได้ผ่าพื้นที่นะครับ โอเคต่อมาเหรียญนี้ก็เทนะครับเทดูง่ายนะ พระเทพโลกอุดรนะ พระครูเทพโลกอุดรสวยงาม ยันตะก้อนะครับยันตะก้อ สายหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหรือเปล่านะครับแบบนี้ โอเคนะครับเทนะครับแบบนี้ นี่อันนี้ก็สวยนะหลวงพ่อคูณนี่ครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ทำสไตล์ กับหน้ากับหลังนะครับอันนี้ ไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะครับก็มีสไตล์นะครับแบบนี้ เทดูง่ายนะ โอ้โหเพื่อนๆเหรียญนี้สวยมากนะเหรียญเจริญพรนะครับ เหรียญนี้สวยจริงนะครับ แบบนี้คือทรงสวยมากนะ โอ้โห เนี่ยแบบเนี้ย ต้องเช่านะเพื่อนๆเจอเลยนะปล่อยผ่านไม่ได้นะครับอันนี้สวยงามโค้ดตอกนะฮะเห็นไหมหลังตุยเห็นไหม โค้ดตอกไว้ด้านหน้านะครับหลังก็จะตุยนะครับ โค้ดตอกนะครับวันนี้แท้ดูง่ายนะครับแท้ดูง่าย นี่อันนี้ก็สวยนะครับหลวงพ่อแช่ม ปี50นะครับสวยงามนะ ต่อมา เป็นพระครูสุจินคุณารักษ์สุจิตคุณารักษ์นะครับวัดกอม่วงปีลึกนะปี21นะครับแบบนี้ พื้นที่อาจจะเล่นเลยนะครับแบบนี้นะสวยมากนะครับแบบนี้ โอเคนะครับเพื่อนๆก็แท้นะแท้ทุกเหรียญนะครับที่ได้มาเนี่ย สนใจก็คอมเมนต์หรือว่า คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะสำหรับช่องทางการติดต่อทางไลน์หรือว่าทางอื่นๆเนี่ย ผมขออนุญาตเดี๋ยว จะทำมาให้แน่นอนนะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะครับก็มีช่องทางทางแฟนเพจ Facebook นะเดี๋ยวมีจะนำมาลงให้แล้วกันนะครับเพื่อนๆต้องขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ผานะครับอันนี้แท้นะแท้ วัดโนนสาสวยงามนะครับสนิมแท้เลยนะ ขึ้นว่าแบบนี้นิกเกิลนะครับแท้นะครับแท้ สำหรับเหรียญนี้ อันนี้ก็แท้นะครับ ลึกคมชัดนะปี25ด้วยปีลึกนะครับเนี่ยนะ โอเคนะครับ นี่ นี่ก็สวย สวยมากนะครับ แบบนี้ต้องเก็บนะครับเพื่อนๆเนี่ยทรงสวยมากใช่ไหมผิวยังสวยอยู่เลยนะครับ โอเคครับนี่เป็นเหรียญเล็ก วัดจุฬามณีนะครับ ปี ใหม่ละปีประมาณ60แล้วนะตรงนี้ อาจจะเป็นไม่ทันหลวง พ่อเนื่องนะครับอันนี้ เป็นปี60แล้วแต่ว่าเก็บได้นะเก็บสวยนะครับตัวนี้ ต่อมาครับ เป็นเหรียญกระไรทองนะครับวันนี้โอ้โหอายุมาแล้วนะ อันนี้นะครับปี21เห็นไหม เพื่อนๆดูดิความแห้งความเก่านะครับแท้ดูง่ายนะแบบนี้ โอเคครับต่อมา เป็นเหรียญอันนี้รู้สึกจะมีจานหรือเปล่า อันนี้มีจานนะครับคือถ้ามีเหรียญมีจานเนี่ยผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับซื้อเลยนะครับ เพราะว่าถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะสำหรับเหรียญที่มีจานนะครับถือว่า มีการลงอักขระ จานของหลวงพ่อองค์นั้นดีอย่างแน่นอนนะครับดีอย่างแน่นอน โอเคครับต่อมานี่สวยโอ้โหเหรียญนี้หลวงพ่อสมศรีนะครับ สวยงามมากนะแบบนี้ สมบูรณ์แบบนะครับเห็นไหมด้านหน้าด้านหลังนี่แกะได้ perfect เลยนะสมบูรณ์มากนะครับแบบนี้ แกะได้แบบ เขาเรียกว่าไม่มากไปไม่น้อยไปเลยนะครับแกะได้สมส่วนมากนะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ โอเคครับเพื่อนๆนี่อะไร องค์นี้ก็แล้วกันอยู่นอกถุงนะครับอันนี้เป็นพระอาจารย์มั่นนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ โอเคเราดูในถุงนี้ก่อนมีอะไร เพื่อนๆสำหรับ การลงรายละเอียดผม ต้องขอแยกเป็นทีละองค์ทีละองค์ไปนะเดี๋ยวผมมาลงกล้องทุกองค์เนี่ยมันจะยาวนานจนเกินไปนะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเรามาต่อกันเลยนะ สำหรับนี่ก็เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เมืองกาญนะนี่ครับ โอเคนะครับสวยงามนะครับผิวสวยอยู่เลยนะแบบนี้เก็บได้แน่นอนนะครับแกะสวยมากเห็นไหมแกะโอ้โหเหมือนทันมากนะ โอเคครับอันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองครับเป็นหลวงพ่อบัว อันนี้แท้นะครับแท้เป็นปี28อันนี้แท้ดูง่ายนะแท้ดูง่าย โอเคครับ อันนี้เป็นพระเทพรัตนโมรี อันนี้ก็แท้นะครับปี27เลยนะปีลึกนะครับ ยังสวยอยู่เลยนะปีทั้ง27นะครับ30 ปีแล้วประมาณ30-40 ปีแล้วนะครับ เก็บได้สภาพนี้ถือว่าดีมากนะ ดูสมบูรณ์นะครับ องค์สุดท้ายนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญพระครู สิริธรรมรังสีวัดช่องลมนะครับ เป็นปี40นะครับ สมบูรณ์สวยงามนะ เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยดูดิ เก็บอย่างเงี้ย เก็บไปก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆเพราะเราได้มาไม่แพงนะครับแต่ว่าโอ้โห เก็บให้ได้สวยๆแบบเนี้ยโอ้โหยากนะครับต่อไปเนี่ยแบบเนี้ยอาจจะมีราคานะครับแบบเนี้ยเพราะสวยงามมากนะอยู่ในสภาพที่โอ้โหแทบ 100% นะ แบบนี้นะ เก็บได้อย่างแน่นอนนะครับทุกองค์นะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากเช่าหาองค์ไหนก็อย่างที่บอกไปครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเท่าที่ดูมาโอ้โหสวยงามทุกองค์เลยอะแบบเนี้ยเก็บได้อย่างแน่นอนนะครับ ตามที่ เราได้ตกลงซื้อขายนะไม่มี ขาดตกบกพร่องนะครับเพื่อนๆสวยงามทุกองค์จริงๆนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่ด้วยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้นะสำหรับบางองค์นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะพูดผิดพูดถูกนะครับเพื่อนๆเพราะว่า ก็มาแกะร่วมกันกับเพื่อนๆไม่ยากแกะมาก่อนนะก็จะได้ตื่นเต้นไปพร้อมๆกันนะได้อะไรก็มาดูร่วมกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ